คนที่ประสบความสำเร็จ จนเรากล่าวได้ว่าเป็นนักทำงานมืออาชีพ เขาจะมีอุปนิสัยอยู่ประการหนึ่งนั่นก็คือเขาเป็นคนที่บริหารจัดการเวลาได้เป็นอย่างดี เขารู้ว่างานไหนจะทำเมื่อไหร่ งานไหนจะทำก่อน งานไหนจะทำทีหลัง เรียงลำดับความสำคัญของงานได้เป็นอย่างดี ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเป็นคนทำงานมืออาชีพ ก็ต้องทำตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน อย่าผัดวันประกันพรุ่ง คนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งนั้น มักจะมีข้ออ้างเยอะแยะมากมาย ส่วนคนที่เขาสำเร็จนั้น เขาจะไม่อ้างอย่างนี้เลย หนาวก็ทำงานได้ ร้อนก็ทำงานได้ เย็นก็ทำงานได้ เช้าก็ทำงานได้ หิวก็ทำงานได้ กระหายก็ทำงานได้ เห็นไหม คนสำเร็จมักจะเป็นคนที่ไม่มีข้ออ้างเยอะแยะมากมายอย่างนี้ เวลาและวารีไม่ได้มีที่คอยใคร เรือยนต์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลา ชักช้าและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าเอง คนโบราณท่านจึงเตือนเอาไว้ว่าจะทำอะไร ถ้าสิ่งนั้นดีจริงๆนะให้ทอทอทอทำทันที